สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับ VESPA กันนะครับคำถามแรกๆที่คนชอบถามกัน VESPA เบรกมันอยู่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักว่าเบรกมันอยู่ไหน แล้วมันเป็นยังไงกันดีกว่านะครับ
Time when you lost your way, trying to follow your ideals, oh sorry, but your so-called life, it is such a way.
เวสป้าเบรกอยู่ตรงไหนเอ่ย เรามาดูกันนะครับ นี่ครับคือเบรกของเวสป้า วิธีการใช้ก็คือการเหยียบ ปึ๊บเหยียบเข้าไปปึ๊บเหยียบเข้าไป แค่นี้ก็เบรกอยู่สบายแล้วครับ มีคนชอบสงสัยว่าเวสป้าเป็นรถที่ใช้เกียร์ออโต้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเวสป้ามีเกียร์นะครับ มีทั้งหมด 4 เกียร์ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกียร์ใช้ยังไงอยู่ตรงไหนกัน นี่คือเกียร์ของเวสป้านะครับ ถ้าเข้าเกียร์1ก็กดขึ้น ถ้าเข้าเกียร์2ก็กดลง แล้วก็3 4 ตามลำดับ มีคนสงสัยว่าเวสป้าส่วนมากอ่ะใช้ยางอะไรกัน เป็นยางตันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเวสป้า ใช้ยางเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปคือเติมลม แต่เวสป้าจะมียางขนาด 8 นิ้วและ 10 นิ้ว ซึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยคือขนาด 10 นิ้วนะครับ ใช้เติมลมเหมือนกับทั่วไปปกติ เวสป้าที่คนหลายคนเข้าใจกัน คิดว่ามีอยู่รุ่นเดียว จริงๆแล้วเวสป้ามีอยู่หลายรุ่นมากมาย อย่างรุ่นนี้เป็นรุ่น GS 160 รุ่นนี้เป็น Sprint เวสป้ามีความแรงตั้งแต่ 90 cc 50 cc 100 cc 150 cc 200 cc หรือมากกว่านั้น ซึ่งอยู่แล้วแต่รุ่น ส่วนมากคนที่นิยมกันก็จะนิยมรุ่นนี้รุ่น Sprint เพราะว่าใช้ส่งของได้ดีและราคาถูก แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ มันก็จะแพงหน่อยและหายาก การเติมน้ำมันของเวสป้าจริงๆแล้วก็ยุ่งยากเหมือนกัน เพราะว่าเวสป้าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์2จังหวะ ดังนั้นเราต้องเติม 2T หรือ Auto Lube ลงไปผสมลงในน้ำมันก่อน ทำไมก่อนสตาร์ทเวสป้าต้องเอียงรถก่อน เพราะว่าการเอียงรถเนี่ยจะทำให้น้ำมันเข้าสู่ห้องเผาไหม้ได้เร็วยิ่งขึ้นทำให้รถสามารถสตาร์ทติดง่าย เราคงรู้ข้อสงสัยของเวสป้ากันพอสมควรแล้วนะครับ ยังไงพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Where would you go now? Long ago, I've been thinking out loud.